うんね。
มาทำสวน
Cleaning.
มาเอาหุ่นบ่แม่นมาเอาหุ่นดอกเอาถางที่ มาให้ลูกหนึ่ง
うん。
เจี๊ยบถิ่มพี่น้องมึงเนี่ยกระเจี๊ยบมันแก่เหรอจ้ะเนี่ย กระเจี๊ยบเต็มเลยลูกไม่ตะลูกใหญ่ๆนะ เพิ่นเอาถิ่มลูกใหญ่โพดในโพคัก เนี่ย ใหญ่มาก เพิ่นเอาถิ่มไหมเนี่ย อุ้ยมีหน่วยแก่มันอยู่สิเอาเม็ดมันนี่พี่น้องเนี่ยจ้ะ มันจะเอาไป เฮ็ดแนวมันนี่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  เนี่ยป๊าป๊าทามาโกะ อุ้ยนี่ทามาโกะเนี่ย
ああ、よく誰か。
เอก มึงแม่พี่น้องไม่ได้ซื้อได้ มันปลูกถิ่มซื่อๆปลูกให้มันงามซื่อๆเบิ่งซื่อๆนะ มึงเนี่ยเพิ่นเอาถิ่มเอ้ย แล้วสิเอาหน่วยไอ้มันไอ้แห้งนี่เอาไข่มันนี่ไอ้นั่น เนี่ยจ้ะหน่วยเขียวๆมันไอ้แดงๆไอ้นั่น ไข่มันทามาโกะทามาโกะไข่อะไรอะ เขาเอิ่นเอียงเมล็ดเนาะ แดงให้อยู่จังหน่วยอันนี้ แต่ว่าลูกเขียวหลายๆหมอบ่ค่อยถึงน้ำมันโตว่า pick up water better เนาะ เนี่ยเข้าไปโซ่ water ไม่มี ไงสีเขียวเต็มเลยพี่น้อง หมอยังไม่ให้อยู่อันนี้กำลังขึ้นดอกให้อยู่ มันจ้ะ เนี่ยเดี๋ยวสิเก็บไป นี่ลูกหน่อยหมอก็ขึ้นเต็มอยู่นี่ อันนี้ไอเนี่ย เขาเรียกอะไรนะนัดใช่ไหม เนี่ย ปักเขือม่วงปักเขือม่วง อันนี้ผักชีฝรั่งสิเอากลับบ้านก่อน โหระพาแมงลัก สิตัดไปให้มันเบิดกัน อันนี้มะเขือเทศจะตัดทิ้งหมดเลยบวบ บวบมีลูกไหมบวบ เนี่ยมึงนะหมอให้เป็นยังสิ กินได้เก็บได้ ประมาณ5-6หน่วยโอ๊ยตายซ้ำ ปะปะได้ไหมที่นี่ตาย
ฮะ
ตาย เนี่ยจ้ะโหระพาแมงลักสิเก็บไป โอ้ มีอยู่ให้หน่วยหนึ่งเนี่ยป๊าป๊าปิ้ว เอา go home go home go home ม่วนสันตัวมีบวบกิน เก็บกินเรื่อยอยู่ ได้ห้าหน่วยหกหน่วยที่ไรมาแต่ละเถื่อแต่ว่างวดนี้หนาฮ้อนแล้ว เดี๋ยวสิถางถิ่มมื้อนี้จะเอาเก็บ เนี่ยบักเขือเทศสิเก็บ เนี่ยเก็บไปเบิดเลยนะอันนี้ถางถิ่มลูกน้อยๆเอากลับบ้านเบิดนะลูกเขียวมันก็ใส่ส้มตำเนาะจ้ะอันนี้บางนะหมอกำลังลูกน้อยๆเองเนี่ยบ่เก็บไปแล้ว เอาถิ่มเบิดแล้วเนี่ยนะอันนี้ก็กระเจี๊ยบบ่ได้เรื่องแล้วเนี่ยเอาเมื่อบ้าน ไปดูแลอยู่บ้านเอาเดี๋ยวสิหาเพิ่งอีกมีบวบบ่นี่ต้องถางออกจังสิเห็นเนี่ยเนี่ยจ้ะมะเขือเทศเอาไปใส่ส้มตำอ่ะถางออกแล้วหมอก็สิตายแล้วนะเนี่ยโอเควันนี้มาทำสวนใช่ไหมคะ
Mm,
มาทำสวน
Cleaning.
มาเอาหุ่นบ่แม่นมาเอาหุ่นดอกเอาถางถิ่มเบิดจ้ะเนี่ยพวกพริกพวกอะไรแต่เอาไว้ตรงเนี้ยก่อนเนี่ยแต่เอาไว้ตรงนี้ก่อนจ้ะมันยังเป็นพริกไอ้นี่อยู่เขียวๆอยู่นี่เนี่ยพวกพีมงพีมันเนี่ยเบิ่งแน่หมอดกให้คักไหมสามหน่วยไหมติดกันเนี่ยจ้ะนี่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 อันนี้ลูกหน่อยมันเนี่ยอันนี้ลูกใหญ่บ่ค่อยได้กิน เนี่ย water ไม่มีป่ะป่ะหวนโต water ได้ไหมวะเนี่ยจ้ะต้นนี้หน่อยก็ออกให้เนี่ยเนี่ยมันยังมีหน่วยอยู่เก็บไปก่อนเนี่ยมึงนะ <laughs> ปิ้ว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 